มาลัยมาแล้วครับมาลัยมาที่จุดบรรยายด้วยครับ คนที่สามยกนะครับสามยกนะครับ แดงเพชรสุนทรน้ำเงินน้องน็อตครับ
ใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับทุกคน เป็นมวยเด็กนะครับผมต่อยทั้งหมดสามยกครับทุกคน
ยกที่หนึ่ง คุณได้สู้กันเพียงสามยกลูกมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลยลูก แดงเพชรสุนทรน้ำเงินน้องน็อต ยกที่หนึ่งครับเอาละครับเรียกว่า ใส่กันเต็มที่ใส่กันเต็มที่
ช้าหน่อยลูก ช้าหน่อย
มัดในตีขวาตีซ้ายโดนแข้งเข่าขวาของน้องน็อตโต้มาโอ้ยแข้งขวาของน้องน็อต มัดใน ปลายหน้าตีขวาได้ทีหนึ่งเพชรสุนทร
น็อตเอาขึ้นน็อตเอาขึ้นเอาขึ้น น็อตเอาขึ้น
โอ้ เข่ามาเข่าคืน
เออ
ปลายหน้าตี ขวาไปทีหนึ่ง น้องน็อต
แล้วเตะเตะ
แต่โอ้ยวางแข้งขวาโยกโยกอยู่ไม่ดีลูกแข้งขวา
ศอก
ทีซ้ายแข้งขวาโต้มาเพชรสุนทร
ต่อย
หมัดขวาเพชรสุนทรครับเอาละครับเตะต่อยหมัดเป็นเหมือนกันลูกต่อยหมัดเป็นเหมือนกัน ใจดีใครอยู่แรกกัน ตีขวาครับเพชรสุนทรตีขวาตีขวา ตีขวา ตีขวาครับยัดแต่ละดอกครับ วางแข้งขวาน้องน็อตแข้งขวาของน้องน็อตครับเดินเดินมาเดิน ทีบทีบ เอาละครับแต่ตัวเล็กตีตัวใหญ่ ตัวเล็กตีบัดซ้าย โอ้โห โอ้ยเดินมาโต้มาเหมือนกัน แต่สนุกสนุก คู่แรกเลยครับวันนี้ ความใหญ่ของน้องน็อตครับเลย หมดยกที่หนึ่ง
ไปไปตัดขึ้นเร็วตัดขึ้นเร็ว
สนุกเหลือเกินนะวันนี้
น็อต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 อย่ามั่วอย่ามั่วลูกเตะเตะศอกเตะศอก
กอดคอแทงเข่าเลยลูก
น็อตน็อตน็อต อย่าลืมศอกอย่าลืมศอกกับเขา
ได้มุมแล้วกอดคอแทงเข่าเลยลูก
<laughs> กวาดเลยลูกกวาดเลย
ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
ไปทิ้งลูกเลยเหรอ น็อตเวลาชิดๆอย่าลืมศอกเวลาชิดๆอัดศอกเลยอย่าลืมศอก
ศอกเออ
อ่า ลุ้นกันน่าดูเลยทุกคน
ตามต่อมาที่ยกที่สอง แดงเพชรสุนทรน้ำเงินน้องน็อตครับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร แล้วครับ
ยกที่
สองครับ
โอ้โห บวกกันแข้งขวา
เออเออเออศอกศอก ศอก ศอก ศอกศอกเออ
เอาละครับโอ้โห
ศอกนัดศอก เออเออ
บวกกันบวกกัน
เออศอก ศอกศอกศอก
โดนเหลี่ยมของน้องน็อตกัน
เออเออศอก ศอกศอกศอก
ที
ศอกเวียงเลยเวียง
เอาแล้วครับเลย
ศอกเออ
เอาแล้วบวกกันมีมาสอกน้องน็อต
ศอก
เตะขวา เตะขวาไป
ศอกศอกศอก
แข้งขวา
ใส่ศอก ศอกเออศอก
ศอกศอกขวาก็เป็นต่อบัดขวา ศอกขวา
น็อตอย่าลืมศอกเอออย่าลืมศอก
แข้งขวาโต้มาน้องน็อต
น็อตศอกศอก
ซ้ายกระแทก
ศอก
โอ้ ศอก
น็อตศอก
อื้อ
ศอก
เตะเตะพยายาม เกือบเสียหลักไปนิดนึง
น็อตอย่าลืมศอก
เพชรสุนทรต่อยาวไปครับ โอ้โห ถีบสกัดเอาไว้
เออ น็อตอย่าลืมศอก
ไปหน้า
น็อตอย่าลืมศอกอย่าลืมศอก
โยกเข้าไป โอ้โห ไปหน้าแหม เดี๋ยวขวางได้ดีนะครับจังหวะนี้ของโอ้โหโดนขวาของน็อต ศอกศอกโอ้โดนศอกไปสองทีศอกไปสามทีโอ้ หายใจยาวแล้วแข้งขวาน้องน็อต โอ้โหป้ายนะครับป้าย เฮ้ หมดยกที่สองครับ เออเพชรสุนทร แต่ว่าป้ายจะขวางก็ถือว่าทำได้ดีครับในช่วงที่ผ่านมา
เก้าอี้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 ด่วนเลย
ครบยกได้เกมมาก่อนนะ
หายใจหายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆ
น็อตอีกยกเดียวอีกยกเดียวเตะแล้วศอกเตะแล้วศอก
หายใจลึกๆหายใจลึกๆลูก
น็อตเตะและศอก เตะแล้วศอก เตะแล้วศอกตามนะอย่าลืม
เป่าปากลูกหายใจแล้วเป่าปากหายใจแล้วเป่าปาก หายใจแล้วเป่าปาก
อย่าดมอย่าดม
มันเริ่มไม่ไหวแล้ว อดทนลูกอีกยกเดียว
อีกยกเดียวลูกอีกยกเดียว ถ้ามั่วแล้วมันเหนื่อยลูกถ้ามั่วแล้วมันเหนื่อย
ถ้าไม่ไหวโลบลูกถ้าไม่ไหวโลบ
เตะไปพร้อมศอกเตะไปพร้อมศอกนะ
ตามต่อบนเวทียกที่สามยกสุดท้ายครับขอเสียงเชียร์ด้วยครับ
น็อตสู้น็อต
ยกสุดท้ายนะครับ แดงเพชรสุนทร เจจูนทุเรียนซิ่งน้ำเงินน้องน้องเกตลูกรักครับยกสุดท้ายครับ โอ้โหพวกกันต้องต่อยกันแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่ากันนะครับต้องก้าวไปได้แข้งขวาน้องรถ ซอยแขนแจ็คด้วยเข่าขวา เพชรสุนทรซองเพชรสุนทรโอ้ย แข้งหลุดโดนซองโอ้ยเสียหลักแล้วลงไป
โอเค
โอ้ยโดนแข้งขวาของน้องรถ แข้งขวาของน้องรถครับ ทำไง แข้งขวาของเพชรสุนทรเพชรสุนทรกอดคอไว้พิซซ่าครับ
ใส่ศอก
พยายามแต่ฮิรันนแผ่นดินครับ น้องน็อต เออ โจ มีผู้มีโต้กลับมาเสียบขวาน้องน็อต เพชรสุนทร
ศอกเออ
มัดขวาเพชรสุนทร แข้งขวาของน้องน็อตเพชรสุนทรตีขวาป้ายหน้าเอาไว้ครับเอ
เตะเตะ
เพชรสุนทรเตะเตะเตะขวาไปทีหนึ่งศอกขวา
ศอกไป ตาม
น้องน็อตเตะลำตัวต่อกับเพชรสุนทร เพชรสุนทรต่อยขวา
เตะเลย
เพชรสุนทรเตะขวาโอ้ยมีหมัดเสริมไปอีกสองหมัด
เอาลูกเอาเอาลูกเอา
เอ๊ทีมงานสั่งพอได้พอนะศอกขวาครับเแม่น้องแกไม่รู้ฟังใครก็โดนแข้งขวาเขาแล้วโอ้ แม่โดนเหลี่ยมเข้าไปครับแม่ใจหายแวบเลยครับ แม่
เราเตะเลยเออศอกศอก ศอก
บัดขวาครับเป็นอุทธร ยกที่สามปลายยกแล้วครับ บัดขวาหมดยกที่สามยกสุดท้าย รวบรวมคะแนนครับ ชูให้แดงครับเพชรสุนทรเจตุลผู้เล่นซิ่งเป็นฝ่ายชนะคะแนนน้องน้องเกียรติรุ่งรัตน์ครับอาจารย์สมชายครับหันมาตรงนี้ด้วยนะครับอาจารย์สมชายครับที่ผู้บรรยายด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูก โอเคไม่เป็นไรของเราแพ้เราต่อยครั้งแรกนะครับทุกคนเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะไม่เป็นไรถือว่าครั้งแรกก็ทำได้ดีมาก โอเคเฮ้ยฝน เออเก่งมากแล้วลูกครั้งแรกครั้งแรกอะเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตถือว่าสุดยอด เอาลูกก่อนลูกก่อนเออแม่ก็